หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ลูกเสือทุกคนวันทยาหัตถ์ ลดมือลง เช็คชื่อเช็คจำนวน
หนึ่งสอง
สาม
อ้าวลูกเสือเพื่อนหายไปไหนหนึ่งคน
มาแล้วเจ๊
ลูกเสือคนที่สี่เดินหน้ามาครับ ลูกเสือคนนี้ทำไมมาสายครับ
ปั่นจักรยานมาครับ
ปั่นจักรยานมาอ๋อ
เพิ่งปั่นมาครับ
โอ้โหเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ขอทำโทษหน่อยนะครับ
ครับ
โทษฐานที่มาสายลุกนั่งห้าทีปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเคครับทุกคน วันนี้เรามาเข้าค่ายลูกเสือสองวันหนึ่งคืน ให้นักเรียนทุกคนหยิบเสบียงออกมาครับลูกเสือคนที่หนึ่งเอาเสบียงมาไหมครับ
ผมลืมเอามาครับ
อะไรนะครับ
ลืมเอามาครับ
ลืมเอามาเหรอต้องโดนทำโทษลุกนั่งสามทีปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม
ลูกเสือผู้หญิงเนตรนารีสองคนนี้ขำเหรอครับ เมื่อกี้ใครขำ อ่าลูกนั่งสองทีปฏิบัติ
หนึ่ง สอง
ลูกเสือบิงเดินหน้ามาครับ เอาเสบียงมาไหมครับ
เอามาค่ะ
โอเคขอดูเสบียงหน่อยครับ
หนูเอาซีวิตมินิมาค่ะ
ว้าวลูกเสือเนตรนารีคนต่อไปเดินหน้ามาเลยครับ ลูกเสือไบร์ท เตรียมเสบียงมาไหมคะ
เตรียมมา
โอเคขอดูหน่อยค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะเนี่ย
ซีวิตมินิรสเลมอนซีวิตมินิรสส้ม
ว้าวซีวิตมินิเครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทั้งรสเลมอนและรสส้มเยี่ยมมากเลยครับ แล้วคนต่อไปครับลูกเสือเบส ลูกเสือเบสมาช้ารถติดแล้วก็ปั่นจักรยานมาใช่ไหมครับ เตรียมเสบียงมาไหมครับ
เตรียมมาครับ
ขอดูเสบียงหน่อยครับอุ้ยพี่เบสเตรียมอะไรมาครับเนี่ย อุ้ยข้าว
ไข่
อุ้ยอึบอึบอ๋อไข่ต้ม โอเคครับทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมจะไปเข้าฐานผจญภัยไหมครับ
พร้อมครับ
ด่านที่หนึ่งเดินทางไกลทุกคนเข้าแถว
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
สาม สอง หนึ่ง
หิวน้ำจังเลย คอแห้งเหนื่อยมากเลย
ใช่ใช่เขาก็หิวน้ำเหมือนกัน
พี่เบนหนูมีซีวิตมินิมาแบ่ง เป็น รสเลมอน
โอ้ขอบคุณครับ
ข้าวปั้นก็หิวน้ำเหมือนกันใช่ไหมใช่ ซีวิตมินิรสส้ม ขอบคุณนะ
ซีวิตมินิเครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สดชื่น
อืมอร่อย อร่อย
เหมือนเหมือนโชเล่เลยอะ
ชีวิตมินิสนุกเต็มที่
มีซีไม่มีแผ่ว
ออกเดินทางไปทำกิจกรรมกันต่อได้ เพราะดื่มซีวิตแล้วสดชื่น เฟสสุดๆ พร้อมลุยไหมครับ
พร้อม
ตามระเบียบพัก ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางไกลเสร็จแล้วครับ ฐานกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ เดินสะพานเชือก ห้อยโหน เปื้อนดินโคลน โรยตัวข้ามสิ่งกีดขวาง ถ้าพร้อมแล้วเราจะเดินขึ้นบ้านต้นไม้กันก่อนเลยครับ เชิญเลยครับ หน้าตรงเลยครับ เดินเลยครับ ไป บ้านต้นไม้ขึ้นเลยครับ ด่านที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้วลงมาเลยครับ โอ้โห รอก่อนครับ รอก่อน ด่านวัดใจด่านที่หนึ่ง ว้าว ว้าว โอ้โห พี่เบสติดเบรก ลูกเสือเบส ลูกเสือเบสติดเบรก ลงมาได้ไหมครับ อึ๊บ โอ้โห พี่เบสตัวโตมาก โอเค ตอนนี้เรามาถึงด่านที่สองแล้วนะครับ ด่านทรงตัว ยืนข้ามสิ่งกีดขวาง เราต้องกางแขน กางแขนสิครับ โอเค เริ่มเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ทรงตัวมาเลยครับ ทรงตัวมา มาครับทีละคน อ่า คนต่อไปข้ามมาครับ เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมากครับ เก่งมาก ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ เย้ คนต่อไป คนต่อไป โอ้ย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  ไปต่อแถว ใครที่ไม่ผ่านต้องไปทำให้ได้นะครับ นี่นี่ดูลูกเสือไบร์ท ลูกเสือไบร์ทครับ เก่งมากครับ เก่งมาก ถึงแล้ว ดูลูกเสือเบสมาครับ ลูกเสือเบส ลูกเสือเบสมานะครับ
ปานยา ยา
มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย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 นั่นไง ทุกคน เวลาที่เรามาเข้าฐานลูกเสือห้ามทำเป็นเล่นนะ ห้ามกลั่นแกล้ง เด็กๆ หยุด
มาแล้ว เย้
เมื่อกี้นะครับ ครูฝึกเห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งแกล้ง มาครับ ลงมาครับ ต้องโดนทำโทษ มา ลูกเสือครับป้านนี่แกล้งเพื่อนใช่ไหม แกล้งเพื่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้แกล้งครับเขาแกล้งผมก่อนครับ
มาโดนทั้งคู่ไป ลูกเสือเบสไป ยืนข้างกัน ลุกนั่งห้าที ปฏิบัติ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
โอเคคราวหลังจะทำอีกไหมครับ
ไม่ครับ
โอเค พี่เบสคราวหลังจะแกล้งเพื่อนไหม
ไม่ครับ
โอเค ไปได้ครับ ด่านต่อไปนะครับ กระโดดข้ามสี่กีดขวาง ด่านนี้ความยากก็คือ เราต้องกระโดดสองขา ใช่ ยากมากเลย กระโดดสองขาพร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม อุ้ยเก่งอ่ะ เก่งอ่ะ ผ่านลูกเสือทุกคนด่านต่อไปเป็นด่านวัดใจเกี่ยวกับความสูงแล้วนะ มีใครกลัวความสูงไหมครับ ไบร์ทกลัวความสูงเหรอคะ จริงเหรอพี่เบสกลัวความสูงไหมคะ
ไม่ครับ
งั้นเราจะไปปีนต้นไม้ที่สูงเลยนะคะ
ไม่
พร้อมไหมครับลูกเสือทุกคน
พร้อม
ซ้ายหัน หน้าเดินตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึง ถึงแล้วบ้านต้นไม้ที่เป็นความสูงบิง น้องบิงหนูขึ้นได้ไหมคะ อ่ะบิงขึ้นเลยครับ
ขึ้นได้สองทางขึ้นบันไดก็ได้หรือเชือกก็ได้
อ๋ออ่ะขึ้นเลยครับบิงขึ้นเลยครับ เอาละครับบิงขึ้นที่สูงแล้วนะครับ
เดี๋ยวทีละคนนะให้ขึ้นไปถึงก่อนนะ
ทีละคนนะทีละคนโหบิงขึ้นไปสูงแล้วว่ามาเลยครับมาเลยครับ ครับป้านครับป้านรอก่อนครับป้านรอก่อน โอเคน้องบิงลงมาได้เลย อู้ เก่งมากอู้บิงผ่านด่านแล้วด่านความสูงผ่านแล้วครับ ไบร์ทลงได้เลยค่ะ ด่านความสูงจะผ่านไหมคะน้องไบร์ท สู้ไหมไบร์ท ลงมาเลย ตูม ครับป้านพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วลงมาได้เลย โอ้โห ตอนนี้พี่เบสอยู่บนต้นไม้แล้วกำลังจะสไลเดอร์ที่สูงลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วบูม เอาละครับทุกคนด่านนี้เป็นด่านที่หวาดเสียวที่สุดในฐานกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือวันนี้นะครับนั่นก็คือ zipline zipline ห้อยห้อยเชือกนะครับ นี่เดี๋ยวให้น้องบิงลงก่อนเลยครับเอาละครับน้องบิงใจกล้ามากโอ้โหสูงจริงๆครับ ตอนนี้น้องบิงต้องใส่ safety ก่อนครับเพื่อความปลอดภัย
ผมไม่กลัวเลยครับ
ลูกเสือข้าวปั้นกลัวไหมครับ ลูกเสือไบร์ท
ไม่กลัว
ไม่กลัวงั้นเราพร้อมขึ้นไหมต่อแถวเลยนะนี่นี่บิงดูบิงนะ เราจะต้องอ๋อเราต้องนั่งเอาขาขึ้นมาครับบิงเอาขาขึ้นโอเค บิงเก่งมากครับบิง
แน่นนะ พร้อม
พร้อมนะบิงหนึ่งสองสาม โอ้ย
สนุกอ่ะ
เก่งมากๆสนุกด้วยใช่ไหมบิง สนุก
อ่ะโหนลงเลยนะคะ
โหนเลยโหนเลยโอ้โห
ปึ๊บเก่งมาก
บิงตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูกเสือสำรองน้องบิงเดี๋ยวไปรับเข็มรางวัลด้วยนะ โอเคมาแล้วดูลูกเสือข้าวปั้นนะ let's go โอ้โห โอ้ตรงนั้นเหวี่ยงเลยใช่ไหมครับบ้าน
ใช่เกือบติดต้นไม้
โอ้ แล้วสนุกไหม
สนุก
สนุกโอเค พร้อมไหมคะน้องไบร์ท เดี๋ยวพ่อแบงค์นับหนึ่งถึงสามนะไบร์ทหนึ่ง
หนูกลัว
สองสาม
จับแน่นๆนะครับ Let's go
จับแน่นๆนะจับแน่นๆนะ โอ้ย อุ้ยไบร์ทไบร์ทตอนแรกเหมือนกลัวใช่ไหมตอนที่เรายังไม่ได้ออกตัวออกมาครับเราจะกลัวแต่ว่าพอเล่นแล้วเนี่ยเราจะสนุกเราอยากเล่นอีกครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมใช่ไหมไบร์ทโอเคลงเลยครับเอาอีกครั้งหนึ่งไหมลูก
เอาไหม เอาเปล่าทางนึงไหมล่ะ มา
อ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
โอเคไปเลยนะดันเลยนะ
อุ้ย น้องไบร์ทเขาเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะไปไปไปอู้ ติ้วโอ้โห โอ้โหเก่งมากไบร์ทได้เล่นสองครั้งเลยสนุก สนุกไหมลูกไหนขอเสียงหน่อยค่ะ สนุกโอ้โห ขอบคุณนะครับ มาเด็กๆมาเข้าแถว เข้าแถวค่ะเข้าแถวลูกเสือทุกคนพร้อมที่จะเข้าฐานด่านสุดท้ายไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อม
ด่านนี้จะพิสูจน์ให้เราได้เข้าเป็นลูกเสือที่แท้จริงด้วยการลอดถ้ำเสือลอดอุโมงค์เข้าไปอยู่ในปากเสือถ้าพร้อมแล้วบิงนำไปเลยครับ ลอดถ้ำเสือแล้วครับบิงเข้าไปแล้วครับทีละคนนะทีละคนนะเราจะต้องลอดอุโมงค์เข้าไปแล้วมาโผล่อีกด้านหนึ่งโดยมีรุ่นพี่นะครับนี่เป็นครูฝึกรุ่นพี่ผู้หญิง โอ้โดนปากแก้มด้วย โอ้โหโดนปากผมด้วย มาแล้วมาแล้วโอ้โหโดนปากแก้มอีกแล้ว รอดมาเลยครับ รอดมาเลยครับโอ้โห คนสุดท้ายออกได้ไหมเนี่ย โอ้โห คนสุดท้ายนอนมาเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เทเลยเท นี่ทุกคนรู้ไหมใครที่ผ่านด่านลูกเสือแล้วเราได้รางวัลซีวิตมินิเอาไหนดีเอาไหนดีนะ
บอกว่ารสเลมอนครับ
โอเค คนต่อไปมาเลยครับใครที่ผ่านด่านแล้วขึ้นมาเลยครับวันนี้ลูกเสือน้องไบร์ทผ่านมากี่ด่านครับเนี่ย
เอิ่ม
หกด่าน
หก
ใช่เยอะมากสนุกไหมครับวันนี้
สนุก
ชอบไหมชอบเข้าค่ายลูกเสือไหม
ชอบ
แล้ววันนี้หนูจะเลือกซีวิตมินิรสไหนดีคะ
รสส้ม
รสส้มโอเคไปเลย พี่ใหญ่ของเรานี่อันนี้เป็นลูกเสือวิสามัญเลยนะเพราะพี่เบสเนี่ยขึ้นมหนึ่งแล้วเป็นลูกเสือที่มีไม้ไม้พองหรือไม้งาม
ไม้งามครับ
ไม้งาม โอเค วันนี้ครูฝึกมีซีวิตมินิรสส้มเอาไหมครับหรือว่าซีวิตมินิรสเลมอนเอาไหนดีครับ
ชอบส่องรถจ้ะ
ชอบสองรสงั้นเอาไปสองรสเลย
เอา เอารถนี้ก็ได้ครับ
โอเคไปเลยครับ
รถส้มครับ
โอเคครับ รับรางวัลไปเลยครับนี่ซีวิตมินิเลือกรสชาติเลยครับเอารสอะไรดี
ส้ม
รสส้มโอเค นอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์อีกนะซีวิตมินิกล่องนี้มีวิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะรู้ไหมทำไมเราต้องคอยเติมวิตามินซีทุกวันเพราะร่างกายของเราไม่สามารถสร้างวิตามินซีได้เองและร่างกายก็สูญเสียวิตามินซีจากการทำกิจกรรมต่างๆแม้แต่ตอนนอนทุกคนรู้ไหม
ตอนนอน
ตอนนอนเราก็ต้องเสียวิตามินซีไปนะ
เหรอ
แล้วร่างกายเราก็สร้างไม่ได้เราเลยต้องเสริมวิตามินซีให้ร่างกายของเราทุกวันทุกคนเราดื่มวิตามินซีมินิกันเนี่ยเด็กๆจะได้สดชื่นสดใสอารมณ์ดีและมีพัฒนาการที่ดีพร้อมที่จะไปลุยกิจกรรมกันต่อซีวิตมินิดื่มทุกวัน
มีประโยชน์ทุกวัน
มีประโยชน์ทุกวัน นี่ทุกคนรู้ไหมครับซีวิตมินิหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ Shopee Lazada ทุกคนอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้
ให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย